ขอผ่าสัก ถ้าตาม rate มันก็ประมาณ2 ครั้ง แต่ว่าขอผ่าสัก3 ครั้งเป็น เอาไม่ว่าผ่าให้มันเป็น5 ดาวเลยแล้วกันขอบทุ
ทุนะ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 
ณช่วงเวลาจากนี้เป็นต้นไป ขอเชิญพับกบ
พบกับ
<laughs> มีคนไม่พร้อม เอาใหม่ เอาใหม่ครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ณช่วงเวลาจากนี้เป็นต้นไป ขอเชิญพับกบแห่
พบกับ
<laughs> เขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบ เขาเป็นนางงามหรือ
ไม่ใช่
นางแบบ
ไม่ใช่
นางยักษ์
เดี๋ยวจะโดนแล้ว
<laughs> เขาก็คือภรรยาสุดที่รักของผมเองครับ เดี๋ยวขอเชิญภรรยาของผมมาเปิดสกอร์ ID ผมละกัน <laughs> เดี๋ยวสลับตำแหน่งก่อน <laughs> เนี่ยทำมาหากินในครอบครัวครับ เชิญแบบตลกคาเฟ่ระวังโดนปลั๊กนะเตง
มาแล้ว
มาแล้ว พร้อมแล้ว
กล้องสวยแล้ว
เริ่มวิธีการได้ เปิดทีละ10
A few moments later.
โอ้โห หมดแล้วนะครับ แล้วก็ธาตุธรรมดา ต่อไปลุ้นโซนแสงมืดแล้ว
สงสัยจะไม่ได้กลับมาเปิดละ
เฮ้ย ต้องได้ดีเต็ง นั่นแหละ ขอแสงม่วงอ่ะที่รัก ขอลุ้นแสงม่วงอ่ะ อันนี้ถ้ามีแสงม่วงก็โอกาสได้5ดาวแสงมืด โอ้โห
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
ไม่ขอโทษสิ แล้วมาขอโทษอะไร
หนูจะทำให้ได้ จะทำให้ได้
อันนี้ สีม่วง ตอนนี้ก็ต้องภาวนาให้เป็นแสงสีม่วงครับ โอ้โห ใจคอไม่ได้เหรอ
หนูเห็นหน้าที่รักในกล้องนะ
ก็เห็นไปสิ
ที่รักหน้าเสียจัง หนูเช่าอ่ะ
เศร้าทำไมเต็งก็เปิดได้สิ
ไม่รอมอนใหม่หรอคุณนัทเจสซี่ถาม
รอครับ รอเปิดจากสกอร์ส้มนะเจสซี่ อันนี้เรา มาเปิดเนื่องจากมันมี rate up แสงมืด เราก็เลยจะเปิดแต่ scroll ที่ลุ้นแสงมืดนะครับ โลโบมืดก็ได้มา กลมๆเหมือนกัน แสงเว้ย สีม่วงต้องมาแล้ว 50 ใบกับสกอร์ 11 ปี
เก็บมานานแค่ไหนแล้วที่รัก
โอ้ก็หลังจากที่เปิดคราวที่แล้วไง โลโบมืด โอ้ยสไน แสงสีม่วง ขอม่วงหน่อย
ขอม่วงน้อย ย้ายแนวอีกรอบยังครับ คุณเล็กถามย้ายแล้วค่ะ
ย้ายไปแนวไหนอีกดีครับ
ตอนนี้มา120จงมา
จงมา สวัสดีคุณดาวลูกไก่
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ลูกน้องที่ออฟฟิศเรา โลโบมืดก็ได้ หรือคินขี้แสง โอ้โห ไพ่ไฟ
โทรศัพท์2เครื่องครับ
โทรศัพท์2เครื่อง อ๋อ เลยมี2 ID เอาตอนนี้ขอแสงม่วง5ดาวก่อน ตาจะไหล
หนูว่ารอบนี้ที่รักให้หนูเปิดน้อยเกินไป
ที่รักก็เรามันไม่ได้เติมซื้อแบบเขา เราก็เก็บได้เท่านี้หมดแล้ว
มันน้อยเกินไป หนูไปหาแบงค์ยิ้มดีกว่า
ไปไหน 5757
ใช่ หนูจะไป5757หนูจะไปหาบอยอ
ไปประกาศศักดา ไม่รู้น้องแบงค์จะเต็มเสร็จยัง
อันนี้เหรอคะ
ใช่ 70 ใบเนี่ยที่เหลือที่รัก
คนดู14คนละตอนนี้
ขอแค่ แสงสีม่วงอ่ะ อันเนี้ย อันนี้มันฟ้าผ่าอยู่แล้วนะ
หมายถึงว่า
ฟ้าผ่าอยู่แล้ว ยังมันได้มอน 4-5 ดาวอยู่แล้ว
ยังไม่ได้อะไรเลยค่ะ แต่จะต้องได้แล้วแหละ
ริวแสงมาแน่นอน rate up ผมเลือกเป็นมังกรแสงกับพินมืดไว้ครับเจสี่ แต่ว่าจริงๆเอาตัวอะไรก็ได้ครับ ให้มันมา5ดาวอ่ะ แต่ตอนนี้ขอแสงสีม่วงก่อนยังไม่เห็นแสงสีม่วงเลย แสงสีม่วงหน่อย เฮ้ยโลโบมืดโอเคตัวนี้โอเค ตรง rate ตรง rate ได้ใช้ได้ใช้มั้ง <laughs> แต่ไปเล่นทีมรับแบงค์ยิ้มมันไม่ได้ใช้
เต่ามืด สวยสวยมาแล้วหนึ่ง
มาแล้วหนึ่ง ตรง rate แล้ว แสงม่วงแสงม่วง5ดาวแสงมืดน้อย ปลดล็อกหน่อย สวัสดีครับคุณเติ้ล โอ้มาหน่อย ก่อนเปิดมันมีความหวังเต็มเปี่ยมเลยนะแต่พอเราเปิด
ตอนนี้ก็ยังมี ไม่ได้ตอนนี้ก็ยังมี ยังเหลืออีกตั้ง6ใบ
สีม่วงน้อย
หนูว่าเต็งต้องปิดสีม่วงแหละเต็งจะได้ลุ้น
ปิดสีม่วงเหรอ อ่ะดิ เนี่ยแอนิเมชัน summon 5ดาว off นะ
ม่วงมาทีครับ
ตอนนี้ไม่รู้แล้วครับว่าจะม่วงไม่ม่วงขอแค่5ดาวเฮ้ยกระตุก
กระตุกคือได้อะ
กระตุกอะไรก็ไม่รู้
เน็ตอะ
<laughs>
เมื่อใจคนเรามันมุ่งแต่แสงมืด
อันนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยเงย
ไม่ใช่เหรอซ้ำเหรอ
ไม่ซ้ำขึ้น new ตัว rate up ตัว
แล้ว
rate up
แล้วยังไง
ก็เลือกตัว new เนี่ยแหละจ้ะ
แล้วมันไม่ดีเหรอ
ดีดีก็เนี่ยถือว่าได้5ดาวแล้วไงมาแล้วไง
กดใช่ไหม
ใช่
เห็นไหมบอกเราต้องปิดแสงม่วง
ได้เลยตัวนี้เดี๋ยวเอามาเอาไว้ทำ Review หนอนสี <laughs> ตรง rate ด้วยครับต่อไปเหลือแสงมืดแล้ว แสงมืด5ดาว
มาได้อีกสอง
มา
ถ้าไม่มีให้เลือกนะ
ถ้าไม่มีให้เลือกก็คือแสงมืดเลย อุ้ย อ้าว ไม่เป็นไรหรือว่าเราได้
ตัวใหม่มา
มอน เราได้โลโบมืด4ดาวใน rate เราแล้วก็ได้ตัวใหม่ด้วยที่ยังไม่มี ต่อไปโซนสุดท้ายแล้วครับคุณดูโอ้ยมาไวไปไวไว้เนี่ย
อันนี้คืออะไรอะอะไรอะ
สกอร์แสงมืดแท้เนี่ย
เนี่ยเหรอ
3ดาวถึง5ดาวก็คือต้องฟ้าผ่า ถึงจะได้ลุ้น มันมีทั้งหมด ข้างล่างเท่าไหร่นะ18บวก30เป็น53ใบอ่ะ
อันนี้กับอันนี้
ใช่ ขอผ่าสัก ถ้าตามเรทมันก็ประมาณ ครั้ง แต่ว่าขอผ่าสัก3ครั้งเป็นไม่เอาผ่าให้มันเป็น5ดาวเลยแล้วกันขอบทุก โอ้ ยตัวดีแต่มีแล้ว ห้าดาว ผ่าดาวเมื่อกี้จะดีใจ มาแน่สกอร์นี้ ขออีก2ผ่าของ 2nat ขอผ่าแบบ5ดาวเลยได้ไหมอ่ะ โอ้ย
จงมาเราต้องใช้พลังศรัทธาของคนดูแล้วค่ะ ขอให้ทุกคน สวดมนต์ไปด้วยกัน
พลังบอลเกจิ
ท่องไว้ใบละพัน
โอ้นี่
โอเค
ที่รักรู้ไว้ซะว่ามันขนาดไหนนี่
มันต้องได้ดี ไม่ได้ ถ้าไม่ผ่าอีก2อันหนูจะย้ายแนว ไป ย้ายไปไหนดี
มาหน่อย เน้น
อ้าย หนูไม่อยากเปิดแล้วที่รักอยากเปิดไหม10ใบสุดท้ายอะ
มา เดี๋ยวหนูจัดการเอง10วันสุดท้าย ระวังสาย
หนูไม่เปิดแล้วหนูเศร้า
มาลูก ฮึบ
เฮ้ย
ฮึบ
ที่หลังเราต้องดูวันด้วยนะ
ต้องเลือกเอาชัยเหรอ
อืม
มีตัวเป็นเพชรเพชรโอ้ยทุกตัว มาหน่อยเอ้ย มันไม่กระตุกอ่ะ หนึ่งสองปึ๊บ
มันต้องมาที่รักมันต้อง มา
5ใบ แหมกิน KFC สบายใจเลยนะ โอ้ย
เอ้ย
กระตุกไหมอ่ะ
เอ้ยไม่รู้ดูไม่เป็น
เนี่ย โอ้ โห ถามผ่าแล้วนะเนี่ย ขอให้ผ่าขอให้ผ่านะคนดู ฮึด
ค่ะ
ฮึด
เอ้ย
ไว้สุดท้าย ภารกิจไม่สำเร็จ ยังปลดล็อก ตัวที่6ไม่ได้นะครับทุกคน
รอบหน้าต้องดูวันแล้วแหละ
ดูเรื่องงามยามดีเกมที่เรารัก <laughs> ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามชมกัน ก็ถือว่า ผมก็โอเคนะ อย่างน้อยผมก็ได้โลโบมืดมา
หนูเปิด
ใช่ น่ารักมาก 2ตัวเลยเนี่ยที่รักเปิด โอเคครับขอบคุณ
บักบุย
ทุกคนเลย
ขอบคุณค่ะ
ไว้เจอกัน stream ต่อไป ไม่รู้ว่าจะเป็น stream เปิด scroll หรือว่าผมจะหัดมา stream เรื่อยๆนะ ก็มารับชมกันได้นะครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณที่ดูนะคะ